สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knight Revolution นะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคลิปแรกที่ประเดิมเกมนี้เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้เข้าเซิร์ฟ global เลยนะเออเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับ ห้า ข้อควรรู้ก่อนเล่นเกม Seven Knight Revolution นะครับซึ่งเป็นเกมอีกหนึ่งเวอร์ชันของ Sevenknight นะเออจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกม Seven Knight Revolution เนี่ยจะเป็นเกมแนวเก็บเวลนะครับ MMORPG ของ Sevenknight อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าภาพโคตรสวยนะครับเออถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยตัวละครนี้จะชื่อว่ายอนฮีใช่ไหมครับเห็นไหมในเวอร์ชันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะเออน้องก็จะเป็นตัว damage หมู่เห็นไหมครับ skill ค่อนข้างจะอลังการงานสร้างนะครับเห็นไหมสามารถกด skill อ่านี่คือตัวละครหลักของเรานะครับผมมีตัวละครหลักแล้วก็มีการ์ดตัวละครให้เราแปลงร่างเป็นตัวละครนั้นๆได้นะครับผม นี่เห็นไหม ตัว skill ก็จะสามารถกด auto ได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็น manual ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะเห็นไหมจะมีการ combo ด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมว่าระบบต่างๆเนี่ยไม่ได้เหมือนเกมออนไลน์ทั่วๆไปนะในตลาดนะครับผมระบบคร่าวๆที่จะต่างกันเนี่ยก็จะมีระบบการ์ดตัวละครเหมือนที่ผมพูดถึงนี่แหละนะครับที่เราสามารถเปลี่ยนร่างเป็นตัวละครนั้นๆได้แล้วก็มีการผสมธาตุนะครับผมเห็นไหมเออมีการชนะทางแพ้ทางธาตุนะครับแล้วก็ระบบ combo ด้วยนะคะเห็นไหมเราจะมีตัวละครหลักอยู่หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็เราสามารถแปลงร่างเป็นตัวละครการ์ดตัวละครนั้นๆได้ถ้าเรามีการ์ดนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมมีแทโอเห็นไหมแทโอโคตรเท่นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะแทโอ นี่ดูเดี๋ยวดู skill ของน้องเขานะครับผมอันนี้ผม set auto ไว้นะ อืม นี่เห็นไหม โคตรเท่นะครับอืม skill ดูอลังการงานสร้างนะครับเออ <laughs> นี่ นี่เป็นไง ใช้ได้นะฮะ อืมเดี๋ยวไปน้องยอนฮีนะครับเห็นไหมยอนฮีก็ skill อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าข้อแรกนะครับผ่านไปทีนี้เรามาดูข้อที่สองกันดีกว่านะครับผมข้อที่สองเนี่ยเราจะพูดกันถึงระบบเด่นๆของเกมนี้แล้วกันนะครับมาที่ระบบแรกเลยดีกว่านะครับเป็นระบบการ์ดตัวละครนะฮะเอออย่างที่ผมบอกข้างต้นไปนะครับตอนต้นคลิปว่าคือเกมนี้เนี่ยเราจะมีตัวละครหลักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมอันนี้คือตัวละครหลักของเรานะครับอ่าตัวละครหลักเราก็มีอาวุธเลือกใช้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเห็นไหมสามารถใส่อาวุธได้ถึงสามชนิดนะครับเออแล้วก็เราสามารถนะครับผมเปิดการ์ดตัวละครอ่าเพื่อเราเนี่ยจะได้แปลงร่างเป็นตัวละครนั้นๆเช่นเนี่ยสมมุติตอนนี้เนี่ยผมกำลังสู้กับตัวธาตุมืดอยู่นะครับแล้วผมมียอนฮีเป็นธาตุแสงผมแปลงร่างเป็นยอนฮีเนี่ยผมก็จะตีมอนธาตุมืดแรงขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการกด คิว ที อี นะครับเห็นไหมเออเป็นการผสมธาตุนะครับ อืมแพ้ทางชนะทางไม่พอนะครับ มีการผสมธาตุกันอีกนะฮะ เดี๋ยวพวกระบบอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเจาะย่อยกันอีกทีนึงนะนะครับผม แล้วก็พวกไอ้การ์ดเนี่ยจุดเด่นของแต่ละการ์ดก็จะแตกต่างออกไปนะครับ เออ หลักๆเนี่ยจะมีธาตุประมาณนี้เลยนะเออจะเป็นธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุพืชนะครับผม แล้วก็ธาตุน้ำครับ อันนี้ธาตุหลักนะ แล้วก็จะมีธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดด้วยนะครับ เออ นี่ระบบธาตุเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับผมสำหรับระบบธาตุ เออแล้วก็แต่ละการ์ดแต่ละการ์ดตัวละครเนี่ยมันก็จะหน้าที่แตกต่างกันออกไป บางการ์ดเนี่ยจะเป็น damage ระยะไกลนะครับผม skill ก็จะต่างกันออกไปอีกนะครับ บางการ์ดจะเป็น damage ระยะใกล้ skill ก็จะแตกต่างตามตัวละครนั้นออกไปอีก เราสามารถอัปเกรดพวกการ์ดพวกนี้นะครับผมโดยการเพิ่มเลเวล การอัพดาวหรือว่าการเพิ่ม status ของตัวการ์ดนั้นๆได้อีกนะครับผมคือเอาง่ายๆคือฟาร์มกันมันเลยนะครับผมแน่นอนนะครับ แล้วก็มาที่ระบบถัดไปที่เด่นๆนะครับ ก็จะเป็นการ combo นะครับผมเห็นไหมอ่าแต่ละ skill ของเราเนี่ยจะมีอ่าเขาเรียกว่าเอฟเฟกนะครับ บาง skill มี ซี ซี อ่าที่ไม่เหมือนกันนะครับเออบาง skill ตีใกล้ตีไกล ซี ซี ไม่เหมือนกัน เราสามารถผสมผสานนะครับอ่าการใช้ skill ซี ซี อ่าหรือว่า skill ต่างๆนะครับผมเพื่อใช้ในการ พี วี พี หรือว่า พี วี อี นะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะอ่าแล้วก็สามารถ dash หลบได้ด้วยนะครับเออ dodge หลบได้ด้วยนะครับ อันนี้แต่ว่าเราต้องบังคับมือนะครับ มีการ dodge หลบด้วยเห็นไหมครับ นี่อ่า dodge หลบนะครับ เออเพราะว่าบาง dungeon เนี่ยต้องบอกว่ามันโหดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่หลบก็ตายนะครับ แต่บาง dungeon ถ้าเกิดว่า ซี พี เราเยอะไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ไม่ต้อง dodge หลบก็ได้ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มีระบบที่การแพ้ธาตุชนะธาตุเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นธาตุไฟเนี่ยก็จะชนะธาตุน้ำธาตุน้ำชนะธาตุไฟนะครับ อันนี้คือจะสลับกันนะครับ แล้วก็ธาตุพืชกับธาตุลมเนี่ยก็ชนะทางกันและกันนะครับธาตุมืดกับธาตุแสงเช่นเดียวกัน แต่ว่าที่ลึกไปกว่านั้นจะมีการผสมธาตุนะครับ อย่างเช่นผสมธาตุพืชกับธาตุไฟเนี่ยจะกลายเป็น stun อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอีกเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่เราต้องเจาะลึกกัน เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปอื่นๆอีกทีหนึ่งนะกันนะครับสำหรับหัวข้อถัดไปนะครับ ข้อที่สามเนี่ยการ์ดตัวละครของเกมนี้กันบ้างดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันเป็นระบบเด่นของเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งการ์ดตัวละครของเกมนี้เนี่ยมีความหลากหลายมากๆนะครับผม เออต้องบอกว่ามีความเป็น Limited Edition นะครับ ฉบับ Sevenknight เลยนะฮะ ซึ่งบางตัวเนี่ย โอ้โห ต้องบอกอย่างเช่นแทโอเนี่ย ทุกคนแบบรอคอยกันมานะ เออ ทุกเวอร์ชันนะครับ แทโอเก่งทุกเวอร์ชัน เวอร์ชันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ เออ มีตัวละครให้เล่นเยอะมากนะครับผม แล้วก็ทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกวันนะครับว่า คือการ์ดตัวละครเนี่ยมันสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดมีตัว limited ตัวหน้ามาอีกเนี่ย เราก็สามารถเปิดมา แล้วก็เอามาทำได้อีกนะครับ เออ มันมีการ พี วี พี นะครับ เกมนี้คอนเทนต์ พี วี พี ไหนจะ พี วี อี อีกนะฮะ อัปเดต เยอะๆแน่ๆนะครับเบิ่มๆแน่ๆนะฮะแล้วก็แต่ละสายก็จะแตกต่างออกไปนะครับอย่างในอย่างเช่นตอนแรกที่ผมพูดถึงเนาะอืมเนี่ยมันจะมีสายแท้งด้วยนะครับผมเกมนี้นะนี่มีสายแท้งเป็นลูดี้ใช่ไหมครับอ่าสายแท้งสายยิงไกลนะครับผมแล้วก็สาย damage ระยะประชิดอ่าหรือว่าจะเป็นสาย support ครับผมก็จะมีแบ่งย่อยออกเป็นหลายสายอีกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเวลาเราแปลงร่างแล้วเนี่ยเราจะแปลงร่างได้แค่ครั้งละหนึ่งนะครับได้รอบละหนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะเราไม่สามารถแปลงร่างได้หลายรอบนะแต่ว่าถ้าเกิดเราแปลงร่างอันนี้เสร็จสมมุติเราเอาแค่มา buff เฉยๆนะครับเราก็สลับออกอ่าเป็นทำ damage อีกตัวหนึ่งเป็น on field อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็สลับอีกตัวมา buff อะไรอย่างเงี้ยแหละเออแต่ว่ามันจะ cooldown อยู่ที่สิบวินาทีนะครับการสลับตัวนะครับเออนี่คือเป็นการแบบว่าการเล่นนะครับของการ์ดนะเออซึ่งเป็นระบบที่น่าสนใจมากๆเลยต้องบอกงี้นะครับเออ แล้วก็อย่างที่บอกว่าการ์ดเนี่ยก็จะสามารถพัฒนาไปได้อีกสูงสุดคือหกดาวเลยนะครับหกดาวม่วงนะฮะมาที่ข้อถัดไปดีกว่านะครับผมข้อถัดไปเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับผมของเกมนี้ที่น่าติดตามมากๆนะฮะถ้าใครเคยดูอนิเมะนะฮะเรื่อง Seven Knight Revolution เนี่ยเขาจะอ้างอิงจากตัวอนิเมะตัวนั้นเลยนะซึ่งผมบอกเลยว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ดูแต่พอเล่นเกมนี้แล้วย้อนกลับไปดูเนี่ยเออเป๊ะเลยนะครับผม <laughs> ลองไปดูนะครับผมก็เนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นนะฮะสนุกเลยทีเดียวนะครับเออสำหรับเนื้อเรื่องนะฮะ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับผมมาพูดกันเรื่องกำหนดการนะครับอ่ากำหนดการการเปิดเซิร์ฟเวอร์ global นะฮะตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีกำหนดการอย่างเป็นทางการนะครับผมว่า เขาจะเปิดเกมนี้ตอนไหนแต่เอาตรงๆนะผมคิดว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอ๋อน่าจะเป็นปีแล้วนะครับผมปีหรือสองปีนี้แล้วนี่แหละที่เขาบริการในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังทยอยเกม ไอ พี Sevenknight เนี่ยมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ global ครับก็เกมล่าสุดที่เข้ามาเป็น ไอ พี Sevenknight ก็จะเป็น Sevenknight Idle Adventure ถูกไหมครับเออแล้วเกมนี้ผมคิดว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับผมที่ทุกคนสามารถรอคอยได้เลยครับว่าเกมนี้จะเข้า global เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับผม โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปมาบอกเพื่อนเลยนะหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์เนื้อหาที่ระบบเจาะลึกต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปมาอีกทีนึงนะครับยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับที่มารับชมกันบ๊ายบายครับขอบคุณครับ